คุณเคยสงสัยไหมว่าหมู่บ้านที่เงียบสงบ อาจซ่อนความลับที่มองไม่เห็นอยู่ข้างทุ่งนา คืนหนึ่ง มีเงาลึกลับปรากฏที่ขอบหมู่บ้าน ร่างสูงคลุมหน้าด้วยความมืด และสายตาของมันเย็นชาจนแทบจะมองทะลุหัวใจคุณ ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรหรือทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่ แต่ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปเมื่อคุณเผลอจ้องไปที่มัน คุณกล้าตามผมเข้าไปดูหรือจะหันหลังหนี หมู่บ้านเล็กบ้านเล็กอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี ทุกเช้าเสียงไก่ขันและลมพัดผ่านต้นไม้เป็นเรื่องปกติ แต่วันนี้ความเงียบกลับปกคลุมหมู่บ้าน แสงแดดอ่อนๆส่องลงบนแปลงผัก แต่มีเงาแปลกๆอยู่ริมป่าที่ชาวบ้านไม่เคยเห็น ชาวนาหนุ่มชื่ออนันต์สังเกตเห็นเงานั้นจากระเบียงบ้าน ร่างสูงคลุมด้วยเสื้อผ้าสีเข้ม ใบหน้าถูกคลุมด้วยหมวกกว้างทำให้มองไม่เห็นดวงตา เขาไม่เคยเห็นใครเข้ามาใกล้หมู่บ้านแบบนี้ ลมพัดแรงขึ้นทำให้ใบไม้สั่นสะท้าน เสียงกิ่งไม้กระทบกันดังเหมือนมีใครกำลังเดินเข้ามา อนันต์รู้สึกหนาวขึ้นจากข้างใน หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่ควบคุม เขาเดินช้าๆไปที่ประตูบ้าน สายตาจับจ้องไปยังร่างนั้น แต่ทันใดนั้นร่างสูงก็หยุด เหมือนรู้ว่าเขากำลังมองอยู่ อนันต์ได้กลิ่นอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากล กลิ่นเหมือนเปียกชื้นและดินโคลน มันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่ง และเสียงหัวใจเต้นดังขึ้นในหูจนแทบจะได้ยิน เขาก้าวถอยหลังเข้าบ้าน และสังเกตเห็นเงาที่เคลื่อนไหวช้าๆ ร่างนั้นเอี้ยวตัวหันหน้าไปทางเขาเล็กน้อย เพียงแค่เสี้ยวหน้าที่เห็น ก็ทำให้อนันต์รู้สึกเหมือนมีใครจ้องทะลุเข้าไปในจิตใจ จู่ๆร่างนั้นเริ่มก้าวเข้ามาในทุ่งนา ก้าวช้าแต่หนักแน่น ทุกก้าวเหมือนกดลงบนหัวใจอนันต์ เขาอยากวิ่งแต่ขาเหมือนถูกตรึงกับพื้น ใบไม้ข้างๆร่วงลงมาและลอยไปตามลม เสียงกิ่งไม้ดังชัดเจนมากขึ้น ร่างนั้นหยุดอีกครั้งและเอามือแตะหมวก เผยให้เห็นดวงตาที่เย็นชาจนแทบจะหยุดหายใจ มันไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไป อนันต์ถอยหลังเร็วขึ้น ใจเขาสั่นราวกับจะหลุดออกมา เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดเคลื่อนไหว ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นความเงียบและความมืดอนันต์ถอยหลังไปถึงประตูบ้าน มือสั่นไม่หยุด ความกลัวเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด แต่สายตาเขายังจับจ้องไปที่ร่างนั้น ที่อยู่ไม่ไกลจากทุ่งนาเท่าไหร่ ร่างนั้นก้าวเข้ามาอีกครั้ง แต่คราวนี้เคลื่อนตัวเหมือนลอยบนพื้น ฝีเท้าไม่ทำให้ดินทรุดหรือหญ้าสั่น มันเป็นการเคลื่อนไหวที่ผิดธรรมชาติ อนันต์รู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงมาก ราวกับมันกำลังพยายามหลุดออกมาจากกอก เขาอยากตะโกนเรียกคนอื่น แต่ลำคอเหมือนถูกอะไรบีบจนพูดไม่ออก ร่างสูงคลุมใบหน้าก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้น ราวกับมันรู้ว่าความกลัวกำลังพาเขาเข้ามาใกล้ตาย สายลมเย็นพัดผ่านร่างกายอนันต์ ผมลุกชันและขนตามแขนสั่น ทันใดนั้นร่างสูงยกมือขึ้น มือที่ยาวและผอมเหมือนกิ่งไม้ ชี้ไปยังอนันต์ และในวินาทีนั้นเขาเห็นดวงตาสีดำสนิท ไร้ชีวิตชีวา แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกเย็นยะเยือก อนันต์ลืมตาไม่ทัน และร่างนั้นหายไปในความมืดของทุ่งนา เหมือนถูกกลืนไปกับเงา แต่ความรู้สึกว่ามีใครบางคนยังอยู่ใกล้ๆ ไม่เคยหายไป เขาหลับตาแน่นและหายใจแรง พยายามคิดว่าอาจเป็นแค่ภาพหลอน แต่เสียงฝีเท้าที่ไม่มีอยู่จริง ยังดังแว่วอยู่ในหูเขา ความเงียบกลับมาครอบงำหมู่บ้าน แต่ความรู้สึกไม่สบายใจไม่จางลง อนันต์รู้ว่าเขาต้องออกไปตรวจสอบ แม้ขาจะสั่นและใจเต้นแรง เขาสวมเสื้อคลุมและออกจากบ้าน ทุกก้าวบนดินเปียกทำให้เสียงดังขึ้น แต่ร่างสูงก็ไม่ปรากฏ มีเพียงเงามืดที่เคลื่อนไหวช้าๆในทุ่งนา อนันต์ก้าวไปยังต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้สุด เห็นรอยเท้าที่ลึกลับ มันไม่ได้เป็นรอยเท้าปกติ ลึกและกว้างกว่าปกติ เหมือนสิ่งมีชีวิตหนักมากกว่ามนุษย์ สายลมพัดแรงอีกครั้ง และเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงคล้ายคนพูดภาษาโบราณ แต่เขาไม่เข้าใจ เสียงนั้นดังขึ้นทุกที ราวกับถูกเรียกชื่อ ใจของเขาสั่นสะท้าน และเขาเห็นหมอกหนาปกคลุมรอบตัว ร่างสูงเริ่มปรากฏอีกครั้ง แต่คราวนี้อยู่ใกล้จนเห็นรายละเอียด ใบหน้าที่ซ่อนอยู่ใต้หมวก ไม่ได้เป็นใบหน้ามนุษย์ มันบางและเรียบเหมือนกระดาษ แต่ดวงตายังคงดำสนิทและเย็นชา อนันต์พยายามวิ่งหนี แต่ขาเหมือนถูกตรึงกับพื้น ร่างสูงคืบเข้ามา ช้าแต่มั่นคง ทุกก้าวเหมือนกดลงบนหัวใจของเขา เขาหันไปเห็นบ้านหลังอื่นๆ แต่ไม่มีใครออกมาช่วย เสียงหมาหอนยังหายไปหมด ทุกอย่างเงียบสงัด อนันต์รู้สึกเหมือนตัวเองถูกตัดขาดจากโลก ทันใดนั้น ร่างสูงยกมืออีกครั้ง ชี้ไปที่อนันต์แล้วพูดเสียงเบา แต่เสียงกลับก้องในหัว เหมือนมีใครขุดลงไปถึงสมอง เจ้ามาที่นี่ทำไม อนันต์รู้สึกเหมือนเวลาหยุด หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เขาไม่สามารถตอบอะไรได้ ร่างสูงเคลื่อนเข้ามาใกล้จนสัมผัสร่างเขาได้ ความเย็นซึมเข้าร่างกาย เหมือนเลือดในกายหยุดไหล สายลมพัดแรงมากขึ้น และร่างสูงหายไปทันที เพียงเหลือความว่างเปล่าและหมอกหนา แต่เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ในหัว ราวกับเตือนว่าเขาจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป อนันต์กลับเข้าบ้าน ปิดประตูและล็อกทุกอย่าง แต่เขาไม่สามารถลืมได้ ภาพร่างสูงและดวงตาเย็นชานั้นยังติดอยู่ในหัว เขารู้ว่าใครบางคนที่อยู่ริมหมู่บ้านนั้น ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา คืนวันนั้นเขานอนไม่หลับ ทุกเสียงเล็กๆทำให้เขาตกใจ ทุกครั้งที่ลืมตา หมอกในทุ่งนาที่มืดและเสียงกระซิบ ยังคงปรากฏอยู่ ราวกับมีใครบางคนยังคงเฝ้ามองเขาอยู่ หลายวันผ่านไป ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในทุ่งนา รอยเท้าแปลกๆปรากฏขึ้นทุกคืน และหมอกหนาปกคลุมพื้นที่เดิมที่ร่างสูงเคยปรากฏ อนันต์เริ่มสงสัยว่า หมู่บ้านของเขาอาจไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยอีกต่อไป ทุกคนที่เข้าใกล้ขอบป่า อาจเผชิญกับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ร่างสูงนั้นยังคงอยู่ รอใครบางคน หรือบางสิ่งที่ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า เขามองออกไปนอกหน้าต่าง หมอกหนาปกคลุมแปลงนาข้าว และเงาแปลกๆสะท้อนในแสงจันทร์ อนันต์รู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมาที่เขา แม้ว่าเขาจะอยู่เพียงลำพังในบ้าน ความกลัวราวกับหายใจไม่ออก และเสียงกระซิบยังคงดังอยู่ในหัว ไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่เหมือนเสียงของความมืดที่มีชีวิต รอเวลา และอนันต์รู้ว่า วันหนึ่ง เขาจะต้องเผชิญหน้ากับร่างสูงอีกครั้งรุ่งเช้าวันถัดมา หมอกหอนาในทุ่งนาลดลง แสงอาทิตย์อ่อนๆสาดส่องผ่านต้นไม้ อนันต์ยืนอยู่ริมระเบียงบ้าน สายตายังคงจับจ้องไปยังขอบป่า ร่างสูงที่เขาเห็นหลายคืนก่อน ไม่ปรากฏตัวอีก ความเงียบกลับคืนสู่หมู่บ้าน แต่ความรู้สึกแปลกประหลาดยังอยู่ในหัวใจเขา ชาวบ้านเริ่มออกไปทำงานทุ่งนาเหมือนปกติ แต่ทุกคนรู้สึกเหมือนมีสายตาบางอย่างคอยมอง อนันต์จึงตัดสินใจเดินเข้าไปในทุ่งนา รอยเท้าที่เคยปรากฏก่อนหน้านี้ กลับเรียบเหมือนถูกกลบไปด้วยมือเนวิดิม เขาหยุดยืนอยู่กลางทุ่งนา สูดอากาศลึกๆ และรู้สึกถึงความสงบที่ค่อยๆกลับมา เหมือนสิ่งลึกลับนั้น เพียงแค่เฝ้าดูเขาและยอมปล่อยให้ชีวิตดำเนินต่อ อนันต์หันกลับมาที่หมู่บ้าน รู้ว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไป แต่ในใจเขามีความระมัดระวังอยู่เสมอ ทุกครั้งที่สายลมพัดแรง หรือหมอกปกคลุมทุ่งนา เขาจะระลึกถึงร่างสูงที่เคยปรากฏ และรู้ว่าบางสิ่งในโลกนี้ เราอาจไม่สามารถเข้าใจได้ คืนสุดท้ายก่อนเรื่องจบ อนันต์นั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองแสงดาวบนท้องฟ้า เสียงกระซิบค่อยๆหายไป และหัวใจของเขาเริ่มสงบ เขารู้ว่า บางครั้งความลึกลับก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต และไม่จำเป็นต้องค้นหาคำตอบทุกอย่าง หมู่บ้านกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงไก่ขันดังขึ้น ลมพัดใบไม้ไหวเบาๆ และทุ่งนากลับเป็นสีเขียวสดใส อนันต์ยิ้มกับตัวเอง รู้ว่าตอนนี้ เขาพร้อมจะใช้ชีวิตต่อไป ด้วยความระมัดระวังแต่ไม่หวาดกลัว เรื่องราวของร่างสูงที่ขอบหมู่บ้าน กลายเป็นความทรงจำลึกลับ ที่เขาจะจดจำไปตลอดชีวิต บางสิ่งอาจไม่เคยมีคำตอบ แต่บางครั้งการอยู่ร่วมกับความลึกลับ ก็เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตสงบและงดงาม